ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ สิกขาบทที่ 11 ของสังฆาทิเสส มาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง สืบเนื่องด้วย อาบัติสังฆาทิเสสข้อที่ 10 พระพุทธเจ้าได้ บัญญัติเอาไว้ว่าภิกษุภาคเพียรเพื่อที่จะทำลายสงฆ์ให้แตกจากกัน ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวด กรรมเพื่อที่จะให้ ละการกระทำอย่างนั้น ถ้าไม่ละต้องอาบัติสังฆาทิเสส อันนั้นเป็นสิกขาบทที่ 10 สิกขาบทที่ 11 ก็ต่อเนื่องมาว่าพระพุทธเจ้าก็บัญญัติว่า ภิกษุประพฤติตามภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมเพื่อที่จะให้ละการกระทำอย่างนั้นถ้าไม่ละต้อง อาบัติสังฆาทิเสส สาเหตุที่พระพุทธเจ้า บัญญัติ อาบัติสังฆาทิเสสข้อที่ 11 ก็เพื่อที่จะไม่ให้ ภิกษุไปเข้าข้าง ภิกษุที่ มีความพยายามที่จะทำลายสงฆ์ ซึ่งก็ เป็นกันอยู่ทุกยุคทุกสมัยนะญาติโยมเพราะว่า เมื่อมี ฝักฝ่ายข้างใดข้างหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นก็จะมีคนถือหาง พูดกันง่ายๆก็ถือหาง หรือว่าเข้าข้าง เหตุที่ทรงห้ามก็คือเพื่อที่จะไม่ให้ไปเข้าข้าง เพื่อกับฝ่ายที่พยายามทำลายสงฆ์ คือไม่ให้เข้าข้างคนผิดนั่นเอง ทีนี้จะผิดจะถูกเนี่ยบางที เมื่อ คนมี กิเลส ก็จะหลงผิดไปตามคนที่มีกิเลสด้วยกัน แต่ผู้ที่ บวชเข้ามาเพื่อที่จะละกิเลสเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า ก็จะตั้งหน้าตั้งตาละกิเลสนั่นเอง ทีนี้สาเหตุที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ก็คือ ในขณะที่พระเทวทัต พยายามที่จะทำลายสงฆ์ ก็มีพระแสดงตัวออกมาสนับสนุนความคิดเห็นของพระเทวทัตนั่นเอง โดยเฉพาะพระ โกกาลิกะ แล้วก็พระอีกหลายรูปด้วยกันที่ออกมาถือหางหรือว่าเข้าข้าง พูดว่าบอกพระเทวทัตทำถูกแล้วตามพระธรรมตามวินัย เราก็เห็นด้วย ภิกษุเราอื่นก็ไม่ควรไปตำหนิ เพราะว่าท่านก็คิดดีแล้ว เพราะเรื่องราวเหล่านี้ทราบถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ เรียกภิกษุกลุ่มนั้นมา ไถ่ถาม ภิกษุเหล่านั้นก็ ทูลรับว่าตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าก็บัญญัติสิกขาบท ที่ 11 ของสังฆาทิเสสว่า ภิกษุประพฤติตามภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมแล้วเพื่อที่จะให้ละการกระทำอย่างนั้น ถ้าไม่ละ ก็ต้อง อาบัติ สังฆาทิเสส นี่เป็นอาบัติสังฆาทิเสสข้อที่ 11 อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ญาติโยมจะได้รู้จะได้เข้าใจ และการเข้าข้างพระโยมก็ต้องระวังว่า ถึงแม้ว่าเป็นญาติเป็นโยมก็ต้องระวังว่าไม่ใช่ว่าพระที่ฉันศรัทธา ทำผิดอย่างไรฉันก็ศรัทธาอย่างนั้นก็ ไม่ใช่ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ เคารพบูชาพระธรรมวินัย คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงเราก็ควรจะใช้ปัญญาพินิจพิจารณาด้วยว่าการเข้าข้างคนผิด จะเป็นบาปที่มากกว่า อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร